สวัสดีค่ะ Yuriukuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมารีวิวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะจ๊ะ โดยผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยูริเองเนี่ยก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ และคลิปนั้นนะคะ ก็ได้รับการตอบรับกระแสตอบรับดีมากๆว่าเฮ้ยไปซื้อตามนะคะแล้วใช้แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยยอดขายถล่มทลายอะไรจะขนาดนั้นนะคะ พอรีวิวไปทีเนี่ยนั่นก็คือเจ้านี่เลยนะคะ เจ้าสบู่ไข่ขาวจากประเทศสวีเดนนั่นเองอ่านะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็มีประวัติศาสตร์ที่แสนจะยาวนานมากๆเลยนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ปีเลยด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากราชวงศ์ประเทศสวีเดนแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาใช้โปรตีนไข่ขาวจากไก่ที่เลี้ยงเฉพาะในประเทศสวีเดนเท่านั้นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยได้รับการยอมรับและเป็นเป็นที่นิยมมากๆ ซึ่งมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเภทสินค้าทำความสะอาดผิวจากประเทศสวีเดนเลยด้วยนะคะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเจ้าสบู่ไข่ขาวตัวนี้นะคะ จึงเป็นที่นิยมมากๆสำหรับคนที่ต้องการลดปัญหาสิวเสี้ยน สิวอุดตันรูขุมขนเลยโดยเฉพาะนะคะอืมซึ่งเจ้าสูตรเดิมนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเห็นไหมว่าหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ระหว่างมีลายกับไม่มีลายนะจ๊ะ ซึ่งเจ้าสูตรเดิมในวันนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวนะคะ ธรรมดาหรือว่าผิวมันโดยเฉพาะนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมีสิวเยอะๆ ผิวมันมากๆนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมเนี่ยจะดีมากๆเลย แต่ว่าเจ้าสูตรใหม่นี้นะคะ เขาก็จะมีความเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวธรรมดา หรือว่าผิวแห้งนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าเจ้าสูตรใหม่นี้นะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากขึ้น มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เจ้าสบู่ไข่ขาววิคตอเรียสูตรใหม่นี้ ก็มีการเพิ่มส่วนผสมใหม่ๆเข้าไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ได้แก่โยเกิร์ตและดอกเอเดลไวส์และยังมีการเพิ่มโปรตีนไข่ขาวและลาโนลิน เข้าไปมากถึง สอง เท่าเลยด้วยนะคะจึงช่วยให้ผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสผลัดเซลล์ผิวเก่าลดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน รูขุมขนดูเล็กลง ควบคุมความมัน หน้าดู firm กระชับ เนียนนุ่มชุ่มชื้น และดูสุขภาพดีค่ะ และยังทำให้เราแต่งหน้าได้สวยติดทนนานยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยด้วยนะคะสำหรับวิธีการใช้เจ้าสบู่ไข่ขาวสูตรใหม่นี้ก็ไม่ต่างจากสูตรเดิมเลยนะจ๊ะนั่นก็คือถ้าเราล้างหน้าแบบปกตินะคะ ก็เพียงแค่ใช้สบู่นะคะ โดยถูให้เกิดฟอง และนำฟองเนี่ยมาทาให้ทั่วใบหน้า และนวดเบาๆแล้วจึงล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะอ่าเห็นไหมล่ะคะว่าเมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ยสะอาดมากเลยนะคะ มาลองดูภาพเปรียบเทียบ before after กันดีกว่านะคะ เห็นไหมคะว่าโห มันดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นจริง ๆ ไม่ได้โม้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผิวเนี่ยไม่แห้งตึงสบายผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยอ่ะ ก็สำหรับสูตรใหม่นี้นะคะเขาก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็บิ๊กซีนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ส่วนราคานะคะก็ขนาด สิบห้า กรัมนี้นะคะ ขนาดเท่านี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห หกสิบเก้า บาท โอ้ย คือราคาดีๆเธอนะคะ ราคาแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะคะ เห็นขนาดเท่านี้นะ อยู่ดีก็ใช้ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ประมาณนั้นแล้วแต่ช่วงนะคะ ว่าแบบช่วงไหนถูช่วงไหนพอกหน้าหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ใช้ได้นานอยู่นะ แล้วก็ราคาแค่ หกสิบเก้า บาท ซึ่งมันแบบดีๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยนะจ้าเตึงๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้มีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ เด็ดๆดวงๆแบบนี้อีกนะคะ จะเอามาบอกต่อกันอีกเช่นเคยจ้ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ